ไม่รู้ยังมีใครจำได้ไหมนะครับกับ iPhone 14 อีกรุ่นหนึ่งที่วางขายช้ากว่าเพื่อน นั่นก็คือ iPhone 14 Plus เครื่องนี้เองครับอ่าแล้วก็จัดเป็นสี Product Red มาครับเพราะว่าส่วนมากเห็นคนเอามา test เอามาโชว์กันว่าจะเป็นสีม่วงบ้างสีฟ้าบ้าง แล้วก็เลยไปจับเอาสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ iPhone มาให้ดูกันครับ ซึ่งตอนที่เปิดจองครั้งแรกครับก็มีข่าวหลายกระแสมากมายครับ ตั้งแต่ยอดจองน้อยมากคนไม่สนใจหรือเปล่านะครับ แต่จริงก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าวางขายช้ากว่าเพื่อนด้วยไหมนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวชื่อ จากตอนแรกจะเป็น iPhone 14 Max Apple ก็เปลี่ยนเป็น iPhone 14 Plus เอาตอนนาทีสุดท้ายนะครับ แต่ตอนนี้ครับเราก็ได้เครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูทั้ง line up ของ iPhone 14 กันเลยว่าจะเลือกซื้อเป็นตัวไหนดี หรือถ้าเกิดอยากได้จอใหญ่เนี่ยคุณจะเลือกเป็น สิบสี่ Plus สิบสี่ Pro Max หรือย้อนกลับไป สิบสาม Pro Max แทนดีกว่า วันที่เปิดจองแล้วก็วางขายนะครับ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกับรุ่นอื่นๆหรือเปล่าที่ถ้าเกิดไม่รีบจองก่อนเนี่ยจะได้ของช้ากว่าเขานะครับ กลายเป็นว่าตามที่เขาทำนายไว้เลยครับว่า iPhone 14 Plus เนี่ยขายได้น้อยมาก คนก็จองน้อย ก็เลยตัดสินใจนะครับ เดินไป Apple Store เลยละกัน ลองดูว่าจะมีของหรือเปล่า พอเดินเข้าไปปุ๊บพนักงาน Apple ก็ต้อนรับทันทีครับว่าโอ้คุณมาซื้อ iPhone 14 Plus ใช่ไหมเรามีของครบทุกสีเลย เลือกทุกความจุ วันนี้วางขายเป็นวันแรกรู้หรือเปล่าครับ ใช่ครับรู้ครับ ก็เลยไปจัดมาแล้วก็เลือกเป็นตัว Product Red มานะครับผม เพื่อจะได้ลองเทียบดูด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้สีโทนแดงเนี่ย จริงๆแล้ว Apple เขาสลับทุกปีทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าตัวของ iPhone เอส อี นะครับ รอบนี้จะเห็นว่าสีมันเป็นแดงเข้ม ก็จะเห็นความแตกต่างกันครับว่า แม้จะเป็นปีเดียวกันแต่โทนสีก็คนละเรื่องเลยนะครับ ระหว่างตัวของ เอส อี คราวนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของตัวเครื่องและความแตกต่าง คือต้องบอกว่า iPhone 14 Plus นะครับ จุดเด่นอย่างแรกก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอใหญ่ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้ iPhone หน้าจอใหญ่ แต่ไม่อยากจะจ่ายเงินไปถึงขั้นตัว Pro Max ที่เอาจริงแล้วราคามันห่างกันเป็นหมื่น และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าจอใหญ่เท่ากันครับ แต่ว่าน้ำหนักเบากว่า คือ iPhone 14 Plus นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมเท่านั้น แต่ว่า iPhone 14 Pro Max เนี่ย มันหนัก สองร้อยสี่สิบ กรัมครับ คือหยิบขึ้นมาเทียบกันก็โอ้โห คนละเรื่องแล้วว่ะ อันนี้คือหนักมากๆนะครับ ส่วนนึงก็มาจากตัวของ body นะครับ เพราะว่าตัวของ สิบสี่ Pro Max กับ สิบสี่ Pro เนี่ย ในตระกูลนี้นะครับ เขาจะเลือกใช้เป็น Stainless Steel นะครับ ก็จะมีความแข็งแกร่งของตัวเนื้อเฟรมมากกว่านะครับ แต่ก็พ่วงด้วยน้ำหนักตัวที่มากกว่าด้วยเช่นเดียวกันครับ ในขณะที่ iPhone 14 ก็ยังใช้ body เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้ทำน้ำหนักตัวได้ดีกว่า เบากว่า ถือสบายกว่า โดยที่ยังคงเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ความจุระดับ สี่พัน กว่าเกือบเกือบ ห้าพัน มิลลิแอมป์เอาไว้นะครับทำให้ iPhone 14 Plus เนี่ยจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ประหยัดแบตสุดๆ ในตระกูลของ สิบสี่ ซีรีส์เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะไม่ได้หน้าจอ ProMotion Refresh Rate ไม่สูงก็ไม่กินแบตครับ คุณไม่มี Always On Display ที่หลายคนใช้ สิบสี่ Pro กับ Pro Max ไปแล้ว โอ้ย ปิดได้ไหมเนี่ย แบตไหลเป็นน้ำเลย ซึ่งอันนี้ก็ปิดได้ครับ ไม่ผิดตรงไหน แต่ถ้าเกิดคุณได้ฟีเจอร์ใหม่มาแล้ว ต้องปิดเอาไว้ สู้แบบไม่มีเลยก็ดีกว่าไหม แต่บางคนก็อาจจะมองไปถึงเรื่องของพลังการประมวลผลของชิป เอ สิบหก ที่สูงกว่านะครับ แต่จากการทดสอบใน Benchmark ก็จะเห็นว่าส่วนของการคำนวณประมวลผลต่างๆเนี่ยมันก็แรงขึ้นกว่า เอ สิบห้า ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเลือกซื้อ iPhone 14 นะครับ เดี๋ยวลองมาไล่เรื่องของสเปคกับราคาดูบ้างนะครับ ว่าแต่รุ่นนั้นต้องจ่ายเงินเพิ่มเท่าไหร่นะครับ iPhone 14 นะครับ ตัวเล็กสุดเนี่ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดจะขยับมาเป็นตัวของ iPhone 14 Plus บวกหน้าจอใหญ่แบตใหญ่นะครับ เพิ่ม ห้าพัน เป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น Pro Series นะครับ iPhone 14 Pro ได้ สาม กล้องได้หน้าจอ ProMotion นะครับผม แต่ว่าจอเล็กลงนะ ก็จะกลายเป็น iPhone 14 Pro ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท กระโดดมาประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดขยับจาก Pro ไปเป็น Pro Max คือเนี้ยจอใหญ่ขึ้นนะ เพิ่ม สามพัน ไอเนี่ยจอใหญ่ขึ้น เพิ่ม ห้าพัน บอกตามตรงผมงงกับการตั้งราคาของ Apple มากๆ คืออยากจะขายอันนี้หรือเปล่า หรือยังไง หรือว่ากลัวอันนี้ขายไม่ออกนะครับ คือตอนแรกต้องบอกว่าผมเองก็เล็งไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิด Apple เลือกเปิดขายพร้อมกัน สี่ ตัวเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะขายดีกว่า Pro Max ไหม เพราะว่าก็น่าจะมีคนบางส่วนครับที่อยากได้หน้าจอใหญ่ แต่ว่าไม่อยากจ่ายแพงเกินไปนะครับ ผมก็เลยคิดไปเองว่า Apple กลัวก็เลยวางแผนจะขาย iPhone 14 Plus ทีหลัง แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ iPhone 14 Plus คนมองข้ามไปหมดเลยครับ ขายไม่ออก เช่นเดียวกับ iPhone 14 นะครับ ที่ตอนนี้ Apple มีข่าวว่าลดสายการผลิตไปแล้วนะครับ จากเดิมผลิตกันบอกเต็มโรงงาน ลดเหลือแค่ไม่กี่สายพาน แล้วก็เอากำลังผลิตที่เหลือเนี่ยมาเลือกผลิต สิบสี่ Pro กับ Pro Max แทน คราวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการจะเลือกซื้อนะครับ iPhone 14 สักตัวหนึ่งในทั้งหมด Line Up สี่ ตัวนะครับ ไอต้องเริ่มกับการถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอระดับไหนครับ ต้องเป็นโปรเลยไหม ชอบแต่งภาพต่อหรือเปล่านะครับ ถ่าย RAW ไฟล์มาแล้วมานั่งกดกดแต่งแต่งสี มาปรับไฮลงไฮไลท์ดึงสีดึงพวก highlight shadow นะครับ หรือว่าคุณเป็นแค่คนที่แบบถ่ายรูปลงโซเชียลธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ต้องการจ่ายเงินเยอะเกินไปครับในการซื้อหรือว่าเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่ iPhone 14 กับ สิบสี่ Plus ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณยังได้เรื่องของกล้องที่คุณภาพใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเซลฟี่เหมือนกันด้วย แต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่องเบากว่า แถมราคาก็เบากว่าด้วยนะครับ เรียกว่าจ่ายได้คุ้มแล้วก็พร้อมกับตัวเลือกที่มีหน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วมาให้เลือกใช้งานแล้วนะครับ ส่วนใครที่โอเคแหละเป็นสายโปรเลย ต้องการใช้ไฟล์ใหญ่ๆนะครับ ต้องการถ่าย RAW ต้องการถ่ายพวกวิดีโอ ProRes นะครับ ที่แบบกดอัดไปแป๊บนึง โอ้โห เมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเอาไม่อยู่กันนะครับ เพราะว่าตัวไฟล์วิดีโอของ ProRes ครับ คือไซส์มันใหญ่มาก ส่วนหนึ่งคือเป็นการถ่ายเผื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาแต่งสีหรือว่าเกรดสีในภายหลังได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นสายนั้นจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้จ่ายเพิ่มแค่ สี่พัน บาทนะครับ เพราะคุณต้องอัปเกรดตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเป็น สองร้อยห้าสิบหก ทั้ง สอง รุ่นเลย เพราะว่าที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของทั้ง Pro แล้วก็ Pro Max นะครับ มันถ่ายวิดีโอ ProRes ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี เท่านั้น โอ้คุณต้องขยับไปเป็น สี่ เค อ่ะ ก็ต้องเลือกเป็น สองร้อยหก แทน เพราะฉะนั้นไอ้ สี่พัน เนี่ยไม่ใช่แล้ว ต้องขยับไปอีก คือโดนเป็นหมื่นแน่นอนครับทั้ง สอง รุ่น โอ้ถ้าเกิดต้องจ่ายเพิ่มเป็นหมื่นแบบนี้ แล้วพวกฟังก์ชันใหม่ๆของตัวกล้อง iPhone สิบสี่ ที่เปิดตัวในงานอ่ะ ยังใช้ได้ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าโหมดใหม่ๆของตัวกล้องนะครับ อย่างเช่นตัวของ Action Mode สิบสี่ สี่ Plus มีครับใช้งานได้ แล้วก็ตัวของ Cinematic ครับ ที่ความละเอียด สี่ เค สองตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเน้นแบบถ่ายง่ายๆ เอาไปลง ไอ จี Up Story ลง TikTok ครับ ต้องการจะเบลอฉากหลัง เนี่ยสองตัวนี้ก็สามารถถ่าย Cinematic ที่ สี่ เค ได้นะครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงตัวเรื่องกล้องนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวเซนเซอร์ telephoto ที่หายไปนะครับกับตัวเซนเซอร์หลักที่ตัวของ Pro กับ Pro Max เนี่ย เวลาถ่ายกลางคืน ถ่ายแสงน้อยอ่ะจะสว่างมากกว่า ส่วนเรื่องความทนทานครับ ต้องบอกว่าหน้าจอฝาหลังของทั้ง สี่ รุ่นนี้นะครับ ใช้เป็น Ceramic Shield ทั้งหมด ความแข็งแรงทนทานนั้นแกร่งเท่ากันทั้ง สี่ รุ่น และถ้าพูดถึงความทนทานนะครับ เคสของ Rhino Shield ครับ เรียกว่าทนมากแถมแข็งแกร่งสุดๆนะครับ ทนเป็นแรดเลยตามชื่อก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวเคสเนี่ยออกแบบมาด้วยตัวพลาสติกซิลิโคนแข็งสุดๆนะครับ ตอนใส่เครื่องเข้าไปนะครับ ล็อกแน่นเหมือนกับโหล็อกกุญแจไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะเทียบกับเคสทั่วไปครับ หรือว่าเคสของ Apple เองก็ตามนะครับ ของ Rhino Shield เนี่ยโอ้โห แน่นตึบทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์และขึ้นรูปนะครับ ทาง Rhino Shield ก็มีสิทธิบัตรเทคโนโลยี Shock Spread นะครับผม ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกและกระจายออกไป เรียกว่ามีความทนทานระดับมาตรฐานของกองทัพสหรัฐ หรือ Military Standard ส่วนด้านในตัวเคสก็มีการออกแบบโครงสร้างรังผึ้งนะครับ ช่วยเพิ่มการดูดซับแรงกระแทกเพิ่มจากเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครที่ชอบเคสใสโชว์สีตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเคสกันกระแทกใสรุ่น Clear ที่รองรับตัวของ MagSafe ด้วย ซึ่งตัว MagSafe จะเป็นแม่เหล็กแรงดึงดูดสูง ทำให้เวลาใช้งานอุปกรณ์เสริมที่รองรับ MagSafe ด้วยกัน จะไม่ร่วงหลุดระหว่างการใช้งาน ซึ่งมาตรฐานความทนทานก็รองรับ Military Standard ครับผม แล้วก็ทนทานต่อการเกิดอาการเหลืองของตัวเคสนะครับ ได้รับการรับรองจากสถาบัน เอส จี เอส แถมยังสามารถเลือกเปลี่ยนกรอบเลนส์ได้ด้วยครับ เผื่อต้องการจะ match สีหรือว่าทำ Mix and Match กับตัวเครื่อง ส่วนใครที่ชอบเคสที่เป็นชิ้นเดียวเบาบางนะครับ ก็มีตัวของ Solid สุดนะครับ ที่ตรงนี้ต้องบอกว่ามีการอัปเกรดวัสดุจากทาง Rhino Shield ครับ ให้ใส่และก็ถอดได้ง่ายขึ้นด้วย โดยมีเลือกถึง ห้า เฉดสีนะครับ ม่วง เทาหม่น น้ำเงินเข้ม สีทองแดง แล้วก็สีเขียวตุ่นๆนะครับ และก็ตัวกรอบเลนส์เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน นอกจากเคสจะมีให้เลือกมากมายหลายวัสดุก็สีสันนะครับผมยังมีพวกเคสที่ไป collab นะครับกับอนิเมะหรือว่าพวกหนังนะครับอย่างค่าย Marvel นะครับก็มีให้เลือกด้วย ตัวเห็นว่าจะเป็นเคสอะไรนะ มาดูกันครับ อ่าอันนี้เป็นเคส Spider-Man ครับ นี่ครับงานดีบงานดีเลยฮะ อันนี้ของตัว สิบสี่ Pro Max ตัวเคสมันล็อกแน่นมากๆครับ แค่ใส่เข้าไปนี่ก็หนึบแล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวเคสของ Rhino Shield นะครับ มันล็อกแน่นหนามากๆ เราก็เลยขอแนะนำวิธีการแกะเคสที่ทำให้ถอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือใช้ สอง นิ้วนะครับ ดันที่มุมเครื่องออกมาทั้ง สอง ฝั่งครับ อาจต้องออกแรงนิดหน่อยเหมือนกัน เพราะตัวเคสมันแข็งนะครับ แล้วก็ทำการดึงตัวเครื่องออกมาครับ นี่ครับหน้านี่ก็เป็นตัว Marvel นะ ที่เหลือครับก็จะมีเคสอ๋อมีเคสที่ไป co กับค่ายเกมนะครับ Riot นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ แอล โอ แอล นะครับ League of Legends อ่า แล้วก็นี่สายการ์ตูนญี่ปุ่นครับ One Piece นี่ครับภาควาโนะด้วยนะครับ ล่าสุดเลยกับทีม Avenger ของเขานะครับ ซัดกับไคโด จริงตัวเคสก็มีให้เลือกทุกรุ่นนะครับ ผมสามารถไปเลือกซื้อไปสั่งกันได้ นี่ดราก้อนบอลก็มีอ่าซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ไม่ได้มีแค่การไป collab กับตัวเคสเท่านั้นครับ พวกอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานร่วมกันก็จะมีด้วยนะครับ อย่างเช่นครับตัวของ grip mini นะครับตัวนี้อ่า ตัวของ grip ก็จะเป็นแบบที่ใช้ตัวของเทปสองหน้าแปะที่ด้านหลังเคสนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้เวลาที่เราแบบแปะด้านหลังเครื่องนะครับ ใช้เป็นขาตั้งก็ได้แบบนี้ นะครับ หรือว่าจะใช้สอดนิ้วไปเพื่อถือเครื่องง่ายๆ ไม่ต้องเอานิ้วก้อยไปดันด้านล่างให้มันหนักนิ้วอีกแล้วนะครับ นี่ครับใช้ตัว grip mini แบบนี้ได้ ส่วนใครที่เป็นสาย custom นะครับ ชอบแต่งเคสเองนะครับทำลวดลายต่างๆ ตัวของ Mod เอ็น เอ็กซ์ จาก Rhino Shield นะครับ อันนี้เราสามารถแต่งได้หมดเลย ซึ่งตัวเคสแบบ Mod เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เราก็สามารถเลือกติดตั้งเลือกปรับ custom ได้หลายแบบครับ จะเลือกใส่แต่ bumper ก็ได้ หรือจะเลือกใส่ bumper พร้อมกระจกหลังด้วยก็ได้ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนสีตัวเคสกับขอบนะครับผม แล้วก็สีปุ่มกดต่างๆนะครับ อันนี้ Mix and Match ได้ตามสะดวกเลย ส่วนใครที่สนใจอยากสั่งเคสของ Rhino Shield นะครับ เรามีส่วนลดให้ด้วยถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยการใช้โค้ดนะครับ droidsans ไอ พี สิบสี่ โดยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน แต่ถ้าเกิดใช้โค้ดหลังจากนั้นจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนลดอยู่แต่ว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สามารถคลิกลิงก์ไปสั่งที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ที่ rhinoshield dot co dot th ถ้าเกิดสั่งครบจำนวนแล้วก็จะมีบริการส่งฟรีให้ด้วย แต่ว่านอกจาก iPhone สิบสี่ ที่คุณสามารถเลือกซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายกระแสที่พูดถึงตัวของ iPhone สิบสาม Pro Max ที่ Apple เอาออกไปจาก Store ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีวางจำหน่ายลงเลยอยู่ตามหน้าร้าน แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายรวมถึงโอเปอเรเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งราคา สิบสาม Pro Max ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ในรุ่นเริ่มต้นครับ คือเพิ่มจาก สิบสี่ plus มาแค่ สองพัน เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าชื่อชั้นของมันนะครับ ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดก็จริง แต่ว่าด้วยความที่ iPhone 14 ไอ้คู่เนี้ยนะ มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมน้อยมาก ใช้ชิป เอ สิบห้า เหมือนกับ สิบสาม Pro Max ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ความแตกต่างของมันเนี่ย น้อยมากๆ แถมฮาร์ดแวร์บางอย่างของ สิบสาม Pro Max ยังดีกว่าซะอีก อย่างเช่นเรื่องของตัวหน้าจอ ProMotion ถูกไหมครับ Refresh Rate สูงกว่า เลื่อนลื่นไถแล้วมันดู smooth กว่าเนียนตากว่านะครับ วัสดุที่อันนี้อลูมิเนียมอ่ะ โอเคได้เบาแหละ แต่ว่าตัวของ Stainless Steel ก็มาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานที่มากกว่านั่นเองครับ และก็ที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของชุดกล้องหลังครับ สาม ตัวที่มีเลนส์ telephoto ซูมได้ ถูกไหมครับผม แล้วก็เรื่องของการเกลี่ยสีผิว หรือว่าสีของภาพ ที่หลายๆคนยังมองว่า iPhone 14 Pro ก็ยังไม่เหมือนกับถูกจริตเท่าไหร่ ถึงเวลาถ่ายต้องลองเลือกปรับโหมด แล้วก็ต้องไปแต่งต่อทีหลังไหม แต่ว่าหลายๆคนก็ยังชอบภาพจาก iPhone 13 Pro Max มากกว่าอยู่ ในแง่ของสเปคกับราคาครับ iPhone 13 Pro Max เนี่ย ยังไงก็คุ้มกว่า iPhone 14 Plus ครับ แต่ว่าจะมีบางอย่างนะครับที่เหมือนกับ Apple ยังกักเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์เอาไว้อยู่ เพราะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ คู่นี้ แทบจะไม่ต่างกันเลย ไอ้นี่ดีกว่าด้วยถูกไหมครับ แต่ว่าฟีเจอร์ที่ถูกใส่มา iPhone 14 Series นะครับ อย่างตัวกล้องวิดีโอ Action Mode ที่เพิ่มการกันสั่นพิเศษเข้ามาเหมือน Action Camera นะครับ iPhone 13 Pro Max อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้ว สิบหกจุดศูนย์จุดสอง ก็ไม่มีให้ใช้งานครับ รวมถึงตัวของโหมด Cinematic นะครับ ที่ iPhone 14 ตอนนี้ไปอัดที่ สี่ เค ได้แล้ว สิบสาม Pro Max ถูกกักเอาไว้ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนเดิม ทำไมอ่ะ ชิปตัวเดียวกันน่ะ Apple ไม่เอาหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ส่วนที่ iPhone Pro Series มีครับ คือคุณสามารถถ่าย Pro RAW แล้วก็ ProRes ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดงบคุณประมาณ สามหมื่น ปลายๆ ในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ คู่นี้ยังไงซะ สิบสาม Pro Max ก็ดีกว่า แต่ถ้าเกิดเรื่องของการประหยัดงบหน่อย แล้วก็ได้เครื่องเบา ไม่เล่นอะไรมากมายนะครับ ผมว่า สิบสี่ Plus ก็อาจจะยังมีบางคนที่เลือกอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันเบาไง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ สิบสาม Pro Max หายไปจากตลาดแล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้ของหมด อาจจะถึงเวลาของ สิบสี่ Plus ที่อาจจะเริ่มขายได้มากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอฝากถามแฟนๆของ droidsans ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าคุณต้องการซื้อ iPhone 14 ตอนนี้เนี่ย ไอ้พวกหน้าจอใหญ่อะระหว่าง สิบสี่ plus สิบสี่ Pro Max นะครับ หรือว่าย้อนกลับไป สิบสาม Pro Max จะดูคุ้มกว่านะครับ ใครมีคอมเมนต์นะครับ อยากจะแนะนำพูดคุยอะไรเพิ่มเติมมาถกกันได้นะครับ ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกัน อย่างวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน droidsans ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ อ๋อถ้าเกิดถามผมแล้วก็ผมยังมีอยู่เนี่ยสองอย่างเนี่ย dilemma นิดนึงก็คือ อยากได้เบาอ่ะ ก็ สิบสี่ plus แหละ